หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ดูดิพ่อแบงค์แต่งรอเลย เราไปไหน
พ่อแบงค์เขาจัดผมตลอดนะแต่ครั้งนี้พ่อแบงค์เขาจัดผมนาน1 ชั่วโมงอ่ะ ตลก
ขนาดนั้นเลยเหรอไบร์ท
แม่กิฟต์
อะไรพ่อ
พ่อขอไปปาร์ตี้นะ
ปาร์ตี้อะไร
ปาร์ตี้กับเพื่อน ไปดื่มนิดหน่อย เดี๋ยวรีบกลับ
รีบกลับกี่โมง
เที่ยงคืนก็กลับ
เที่ยงคืนถ้าเลยเที่ยงคืนก็คือช้านะ
โอเค เดี๋ยวมา โอเคนะ
5 ทุ่มได้ไหม
โอเคไปแล้วอยากไปแล้ว นะ
ก็ไปเด็ก
เดี๋ยวไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ
เอานี่ไปกินด้วยเอานี่ไปกินด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยังจะให้พ่อกินอีกเดี๋ยวเขาก็ไปกินอะไรอิ่ม ดูสิเด็กๆพ่อเดี๋ยวนี้ชอบไปปาร์ตี้ไปข้างนอกตลอดเลยเนาะ ขนาดแม่ท้องแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยจะคลอดวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย นั่น ให้อยู่กัน3 คน แล้วจะคลอดทำไงเนี่ยบิงบายช่วยได้ไหมเนี่ย
หนูร้องไม่เป็นหนูคลอดไม่เป็น
เฮ้ย
เรียกโรงพยาบาลไง
เรียกเลยอ่ะ แม่ไปไหน แม่ไปคลอด
ทุกคนแม่จะไปเข้าห้องน้ำ โอ้ย
แม่ไปทางนู้นดิ
มันเดินไม่ได
แม่ไปทางนู้นดิ
้
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทว่าไหมแม่จะคลอดวันนี้อ่ะแต่มีเรื่องนึงอ่ะดีมากเลยหนูชอบได้น้องผู้ชาย
ผู้ชายนั่นสินะแม่กิ๊บท้องตั้ง8 เดือน9 เดือนแล้วยังไม่คลอดอีกเลยรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยจะคลอดแล้วเมื่อวานถ้าเหมือนจะคลอดแต่ไม่คลอดแล้วก็คิดว่าวันนี้เหมือนกัน เพราะแบงค์ไปเผ็ดไวมาก
พี่ไบร์ทถ้าไม่กิบอยากคลอดอ่ะ
ฮะ นั่นสิแล้วถ้าเมื่อกี้อยากคลอดแล้วพ่อแบงค์ไม่อยู่อะทำไงอะ
อยากคลอด
ทำไงอะ เราทำพ่อด้วยเป็ดนะเรายังไม่ได้เรียนเลยเนี่ยเราไม่ได้เรียนหมอด้วย
ทำไงไม่รู้
โอ๊ย เอ๊ะ อะโต๊ะตึตะเตะเอาไม่ใช่โอ๊ยเด็กๆ
แม่ออกไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ แม่เหมือนจะคลอด
แม่จะคลอดเหรอ จริงเหรอ แม่
เดี๋ยวตั้งสติก่อน ตอนนี้แม่ต้องไปโรงพยาบาล
แต่หนูขับรถเหรอแม่ต้องขับอะสิ
แม่ขับไม่ได้
แม่จะไปรับตัวไหมอะ โอ๊ย โอ๊ยแม่ อ๋อเดี๋ยวหนูโทรหาพ่อหนูไปกันนะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูเรียกรถพยาบาลก็ได้ ไปละ
พ่อแบงค์อ่ะ พ่อแบงค์ พ่อแบงค์ไม่ว่างเลยพ่อแบงค์ไม่รับสักทีอ่ะแม่กิ๊บจะคลอดแล้ว ยังไม่กดรับสายสักที ส่งข้อความไปแล้วกัน
ฮัลโหลค่ะ คุณพยาบาล อยู่ไหมคะ แม่หนูจะคลอดแล้วค่ะ มาเร็วค่ะ แม่ พี่ไบร์ทหนูโทรแล้วนะ เดี๋ยวรถพยาบาลมา
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว ต้องไปแล้ว
ไป แม่น้ำหนักจัง
โอ๊ย ไปเร็ว
ไปเลย
ไป รองเท้าแม่ล่ะ
รองเท้า ใส่รองเท้า
เอาแล้วแม่มาช่วยแม่ล่ะ
เอา
ไปเรียก
ช่วยแม่ ไปช่วยแม่กันดิ ไปช่วยแม่กัน ไปช่วยแม่กัน
บิงไปแม่ล่ะ
เอาแม่เลยแม่โอ๊ยลืมแม่แล้ววิ่งไป ไปไปเอาไปเอาแม่ เอาแม่แม่แม่มาไม่ขึ้น
แม่ขึ้นใช่ไหม โอเค
แม่ไป อ่ะแม่ไปวิ่งตาม
โอ๊ย เด็กๆ เราจะไปกันอย่างนี้เหรอ แม่ขับไปไม่ไหว แล้วเด็กๆ จะวิ่งไปยังไง
เปลี่ยนคันสิ อันนี้มันคันเล็กเกินไป นั่งได้แค่หนึ่งคนเองเนี่ย
คันไหน
มาแม่ มาคันนี้ มาเลย มาเลย
คันนี้
แล้วหนูก็บินขับคันนั้น
เอาแล้วแม่จะขับยังไง
จริงด้วย อ้าว เราก็ต้องแบกแม่ไป เนี่ยแต่แม่ขับได้นะ แม่ขึ้นได้ด้วย แม่เคยขับรถของจริงไม่ใช่หรอ โอ้ จะไปรอดไหมเนี่ย ไปเลย ไปเลย แม่
โอ๊ย
ไม่เป็นไร
ไม่ไหวแล้ว น้องจะออกมาแล้วเนี่ย
แรงมาก
แบบมีลมเบ่งแล้วอะ จะเบ่งแล้วว่า
ไม่ลุกออกมาก่อนไป
ไม่ได้จะออกแล้ว
ลุกไม่ได้หรอปวดมากเลยอ่ะ
ลุกไม่ได้
ทำไมดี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 
โอ๊ ย
ทำไมทำไม
แม่จะปวดอะไรก่อนดีเนี่ยปวดท้องหรือปวดหัว
ทำไมดีทำไมดีทำไมดี
ไม่กิฟไม่กิฟ จะคลอดแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
ลงมาก่อนลงมาก่อน
พ่อไปไหนมาเนี่ยลูกโทรไปก็ไม่รับแม่จะคลอดอยู่แล้วเนี่ยนานตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยพ่อก็ไม่มาสักทีแล้วแม่คลอดตรงนี้ทำยังไงเนี่ยเฮ้อพ่อ
เนี่ยแม่ แม่ แม่จะบ่นหรือพ่อแม่จะคลอด
แม่จะบน
ตั้งสติตามพ่อมาพ่อแบงค์มีอันนี้มา นี่ชุดทำคลอด ไปเดี๋ยวพ่อทำคลอดให้
ทำไมชุดคันท่ามันทำข้อมันเล็กจัง
นี่มีเครื่องมือครบเลยแม่ลงก่อนเร็วลงไหวไหมแม่ไป ไปทางนี้ไปทางนี้ โอเคครับเดี๋ยวพ่อเข้าไปเองเดี๋ยวพ่อจะทำคลอดให้แม่กิ๊บเอง พร้อมนะแม่1 2 3ได้แล้วได้แล้วออกแล้ว
ไหน
นี่เห็นขาน้องไหมคลอดออกมาแล้ว น้องเป็นผู้หญิง
ดูแม่สิ
ทำไมพ่อทำไมน้องคลอดมามีชุดเลยอ่ะ
น้อง
คนมามีจุดมีผมด้วย
มีผมด้วยอ่ะ
น่ารักไหม มีผมคลอดออกมามีชุดมีครบหมดเลยอู้เราได้น้องผู้หญิงอะบาย
ใช่
อ่ะเอาน้องให้แม่หน่อยโอ้ยน่ารักมากลูกของพ่อแบงค์นี่เอง สลับกันสลับกัน ไม่กิฟเวลาคลอดลูกอะหมดแรงเลยใช่ไหมฝ่าจะได้คลอด ทั้งเดินออกไปนอกบ้านทั้งขับรถไปไหนมาไหนแล้วพ่อแบงค์ก็ไม่อยู่และทั้งหมดนี้ก็คือละครสั้นของพวกเรา พวกเราแต่งขึ้นมาเองนะครับไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดและน้องน้อยคนนี้ ก็เป็นตุ๊กตาดูสิดูมือเขาตุ๊กตาที่มือเหมือนจริงมาก หน้าก็เหมือนจริง ผมก็เหมือนจริงและสำหรับคลิปนี้พวกเราก็มีสแน็คแจ็คลิงขนมถั่วลันเตาอบกรอบไม่ทอดรูปแบบใหม่วงแหวนแปลกใหม่จากสแน็คแจ็คแบบแท่งที่ทุกคนคุ้นเคยอร่อยกรอบมันเคี้ยวเพลินสุดๆไปเลยครับมีให้เลือกถึง2รสชาตินี่รสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยแบบคลาสสิกไปเลยครับแล้วก็ยังมีอีกรสหนึ่งรสปาปริก้าซองสีแดงเผ็ดแซ่บครับทุกคนโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบลิ้งค์ไบรท์ด้วยนะ
เพื่อ กดติดตามกำลังใจ ไปด้วยนะ
บ๊ายบาย
บาย